เดี๋ยวผมอ้อมขวาเดี๋ยวผมอ้อมขวาให้ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ผมยิงป้อมบอกให้ละ
เอาดาวอีกดาวอีก อุ้ย
มีตัวแทงนั้นอยู่นะ
เฮ้ย
เออ
บ้าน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 
จะ นะ
ผมปาน้ำให้ผมปาน้ำให้
ไปแล้วไปแล้วโคตรเยอะ
พี่จมน้ำพี่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง สวย
หมดพี่หมด
หมด
เอ้ย
โอ้
สุดยอด
ไม่ได้ทำอะไร ผมขอเล่น
<laughs> ที่ไหนอะ
ผมขอเล่นดาบได้ปะ
เอาเลยครับผมเล่นทับไม่เป็น
อะไรอะ
ยังยิงอยู่เลยนี่ไงนี่ไงสองตัวเลย
โอเคครับโอเคครับ มันอยู่ในบ้านนะดิ
เข้าชาร์จไหมพี่ผมมีดาบนะ
ได้ครับได้ครับ ไม่โดนไม่โดน
พี่ตานะ
โดนหนอนตัวนึง โดนหนอนละ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยวมารับนะ
บอดป้าตัวนั้นอะ
ดาวสอง
ไปค่ะ
หมดที่
สวยครับเฮ้ยหมดแล้วเหรอ
เอาเรื่องไปดีกว่า
สุดยอดเลเว่นตัวตึง
มาอีกแล้วโอ้โหโคตรเยอะ
เฮ้ยมารับผมหน่อยมารับผมหน่อย
พี่ตามเสร็จยัง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตามเร็วพี่ตาม
อีตึงดาว ชุบได้นะพี่มันก็จะชุบเพื่อนเหมือนกัน
ไปสามไปชุบให้หน่อย
พี่ตึงนี่ตึง เอาUFO ไปเล่นเลยพี่
เอ้ยขึ้นมากับผมขึ้นมากับผม มันอยู่ตรงไหนอะ
อืม
นี่ไงเนี่ยตรงนี้
โอเคโอเคโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยมันบิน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  ไอ้ยะ
พี่ตึงพี่
อะไรวะเนี่ย
ดาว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 
มีตัวตายอยู่ที่ โห
ไอตัวตึงๆเนี่ย
เรื่องค่ะ
กี่ตัว
ตรงนี้เห็นตัวที่ตายเห็นตัวเดียวนะ
เบอร์หนึ่งผมชุบได้ป่ะครับ
อุ๊ยใช่ใช่ใช่มันตายมันย้อนมันซ้ำอยู่
โอ้โหยบึ้ม UFO บึ้ม เอาละครับเลเว่น
สวย
เฮ้ยตัวสุดท้ายปะ
ได้ไปเลย
หมดยังอ่ะ
หมดค่ะหมดตัวสุดท้าย
น่าจะหมดแล้ว
สุดยอดครับโอ้โห
เหมือนตะกี้เหลือตัวเดียวเลย
อ้าวชนะโอ้โหโอ้โหเลเว่นแล้วคุณได้เป็น
อืม อย่างโหดอย่างโหด
พระเอกของคลิปนี้ครับ โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ